ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนชาว Last Island ทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเซิร์ฟข้าง เค อาร์ นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับอัปเดตครั้งใหม่นะครับ อัปเดตครั้งนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มาให้เยอะมากเลยนะ ไหนจะเรื่องของพรสวรรค์ที่ต้องมาอัพกันใหม่นะครับผม ซึ่งก็ต้องใช้แต้มพรสวรรค์เยอะพอสมควรนะสำหรับคนที่เอ่อเล่นมาก่อนก็ยังได้เปรียบอยู่ดีนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยอัปเดตใหม่พรอัพตันแล้วต้องมานั่งอัพใหม่ เออมันก็มีข้อเสียตรงนี้แหละ แต่ว่าคุณก็ยังมีแต้มพรสวรรค์ที่เยอะกว่าคนอื่นเขาอยู่ดีอ่ะ เข้าใจไหมคุณก็ยังได้เปรียบเขาอยู่นะครับผมสำหรับเรื่องของน้ำยาฟ้ากับน้ำยาแดงที่เอามาใช้อัพก็รู้สึกว่าจะรีเป็นรายอาทิตย์นะ แล้วก็มันมีขายเป็นคูปองด้วยนี่ใช่ไหมสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์เติมก็อาจจะได้เปรียบเขาเยอะกว่านิดนึงนะเออแต่ถึงมีกำลังทรัพย์เติมแต่ว่าไม่มีแต้มพรมันก็มันก็เท่านั้นนะนะเพื่อนๆคนที่เล่นมาก่อนก็ยังได้เปรียบอยู่ดีเนาะเออแล้วก็เห็นมีอะไรนะเห็นมีหุ่นมาด้วยนะ มีหุ่นยนต์นะครับผมก็หุ่นยนต์รู้สึกจะมีความสามารถก็สองอย่างเนาะก็ไปดูกันเอาแล้วกันนะเพื่อนๆ จะกลายเป็นเกมกันดั้มกันอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ชิ้นส่วนก็มีแยกขายนะครับผม เออ ก็สำหรับคนรวยอีกแหละ ธรรมดานะเกมคนรวยนะเกมนี้ อ่าแล้วก็เอ่ออัปเดตครั้งนี้เนี่ย เมืองนะครับ เมืองสีฟ้าที่เราเคยไปกันก็เมืองพวกเขียวบนเขียวล่าง ถ้ำบนถ้ำล่างนะ แล้วก็ออยนะครับ กลายเป็นเมืองสีฟ้าแล้วนะ ก็จะต้องใช้หน้ากากหน้ากากหนึ่งนะครับ ในการเข้านะ หน้ากากกันรังสีนะครับผม เออ มันก็จะมีรังสีทำให้เราใช้ชีวิตยากขึ้นนะ เอาตัวรอด เอาชีวิตรอดยากขึ้นนะครับผม ก็คีย์สำคัญตอนนี้ก็คือเราต้องเข้ามาหาหน้ากากก่อนนะครับ ถึงจะเข้าเมืองต่างๆได้นะ ตอนนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับการใช้ชีวิตนะ เท่าที่ผมดูตอนนี้นะ ผมก็ได้มาอันหนึ่งละมีทุกเมืองฟ้านะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหากันดูนะ เขียวบนเขียวล่างนี่ก็จะอยู่บนหลังคานะ หลังคาที่มันมีบัตรเขียว drop นะครับผม ส่วนในถ้ำ <coughs> ถ้ำบนถ้ำล่างก็จะอยู่ในสุดเลย อยู่ที่ใส่ฟิวนะ เอออยู่ใกล้ๆที่ใส่ฟิว แล้วก็ตรงออยนี่ก็จะอยู่เอ่อตรงคลังตรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงโกดังนะครับอ่ะนี่นี่มันจะเป็นกล่องแบบนี้เลยกล่องไม้แบบนี้เลยเออนี่ อ่าตรงออยมันก็จะเป็น อยู่ตรงไหนวะ ตรงออยมันก็จะอยู่ตรง ข้างๆกับ ที่ย่อยน้ำมันนะครับมันก็จะมีอยู่ ก็ลองไปหาดูนะเพื่อนๆแล้วตอนนี้ผมก็ไม่สบายนะมันก็ยัง ยังมีอาการไออยู่นะเสียงแปลกๆก็ ทนฟังไปนะเพื่อนๆ <laughs> ก็หลังจากที่เราได้หน้ากากมานะครับเราก็จะสามารถเข้าเมือง ไบโอนิวเคลียร์แอร์พอร์ตท่าเรือได้นะครับผมซึ่งเป็นเมืองชมพูนะ ก็การใช้ชีวิตมันก็จะยากขึ้นนิดนึงเพื่อนๆ ก็เรื่องบงเรื่องบั๊กหลังอัปเดตนะครับก็มีตามปกติเพื่อนๆ ก็ ทาง Last เขาก็เปลี่ยนทีมงานใหม่ด้วยนะทีมงานพัฒนาใหม่ก็ ให้โอกาสเขาหน่อยนะเขาเพิ่งเข้ามานะครับก็เดี๋ยวลองดูกันไปว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันนะ ให้โอกาสเขาหน่อยเขาเพิ่งเข้ามานะครับผม อ้าวบ่นไปบ่นมาได้ก้นมือแล้ววะ เอามา มาเพื่อนๆก็เดี๋ยวไป Survival กันดีกว่าครับ ไปกัน อ่าวันนี้ก็มาลงกับ X Video นะครับผมก็ได้ของมาพอสมควรแล้วผมก็จะ เอามาให้เพื่อนนะครับให้เพื่อนขึ้นบ้านนะแล้วผมก็จะไปหาฟาร์มต่อนะครับ เฮ้ยมีคนมา เฮ้ยโอ้โหหน้าไม้ มาดิมาดิเฮ้ยกึ่งโอ้โห ตายแน่กู อืมอุ้ยโอ้โหโดนไปเต็มไม่ตายครับผมลูกซอง เลือดเหลือยี่สิบสองว่ะโดนหน้าไม้ทีเดียวน่าจะแตกครับผม นี่เรียบร้อยครับผมโดนหัวไปดิ เรียบร้อยครับปั๊มยาก่อนเลย หูอะไรหกร้อยเลยนะ ได้อยู่อ่ะเพื่อนๆน้ำมันอีกอุ้ยของเต็มว่ะ คอมโพเนนต์เยอะจัด แล้วก็ได้เป็นปืนกึ่งมาด้วยนะเพื่อนๆถือว่าดีเลย อุ้ยเศษกระดูก ถือว่าเติบโตครับ เติบโตเลยนะเนี่ย ถึงบ้านแล้วครับผม อ่า ตอนนี้เราก็มีอะไรพอเรียน ไอ้นี่แล้วนะ กลเบาแล้วก็มีกึ่งมาเล่นด้วยนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ก็มีผม ผมเองจ่ามาด้วยนะครับผม มาเล่นด้วย นี่ได้เรียนกลเบาแล้วเว้ย โอเคครับเพื่อนๆก็ถือว่าเราเริ่มต้นได้ดีนะ ตอนนี้ มีเซตเล่นนะนะ โอเค มีเซต มีหน้ากาก เดี๋ยวเราก็จะไปหาเปิดบัตรกันนะครับผม อุ้ย โอ้โห แอร์มา ท่าเรือ โอ้โห แล้วเราอยู่ข้างบนนะเพื่อน แอร์มาข้างล่าง นี่ สวรรค์เป็นใจไง เออ ก็เดี๋ยวไปแอร์กันครับผม ไม่รู้จะทันไหมนะ ก็อยู่ข้างล่างเลยแหละ นี่พวกผมก็อยู่กันข้างบนเลยนะ อ่ะ ลองดูกันครับ เผื่อทันนะ เอาแล้วเพื่อนๆมาถึงท่าเรือแล้วนะครับผม ก็มีคนยิงกันอยู่ข้างในนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมันแค่ไหนนะครับผม ปืนพวกผมก็ไม่มีสโคปด้วยนะ เออ เอาเป้งกันซะแล้ว ก็มากับ X Video กันสองคนนะครับผม เฮ้ยมีศพว่ะ เหมือนจะอยู่ข้างหน้านี่นะฮะ กลิ่นมันตุๆแล้วเพื่อนๆ เหมือนจะเจอ เอ้ย ข้างหน้าข้างหน้า งานนี้ต้องมีคนตายวะ เปิดเลย เรียบร้อยน็อกหนึ่งครับผม เป็นไงปืนกึ่งผมคมปะ เอาวะ หลังคอนนะครับผม ตามไปก่อนเลย อุ๊ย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  เจ็บนะ เจ็บนะ เอาโดดลงน้ำไปเฉย เฮ้ย ปืนมีสโคปด้วยปะเนี่ย มีครับผม ข้างซ้าย อุ้ย ปืนมีสโคปด้วย สวยเลย ปั๊มยาก่อนแล้วกัน อ้าว โดนอีกตัว เอ็กซ์ วี โอ ฆ่าอีกตัวครับผม นี่ เจ็บไปดิ เรียบร้อย แตกครับผม ไอตัวที่ว่ายน้ำหนีไปไหนแล้ววะ เสียดายเหมือนกันนะ โอเค สวยงาม ได้เซตนะครับผม หน้ากาก มาดูกันฮะ ของเรือ เฮ้ย มีเซตอยู่ว่ะ เอ้ย ตัวนั้นไปไหนวะ เฮ้ย ไง ว่ายน้ำอยู่ เห็นปะ เอาไงดีวะ ยิงไหมฮะ กระสุนเราเยอะ โอ้โห เข้าทีละหก สาม โอ้โห เฮ้ยมีเสียงรถผ่านวะโทษทีนะเพื่อนๆรถใหญ่ผ่านวะ ไปไหนแล้ววะ เอ้าจมน้ำตาย <laughs> มีคนจมน้ำตายเหรอทุกคน ข้างหน้ามีอีกตัวนะครับ หลังกล้อง ไม่ได้แอร์นี่ต้องเป็นของเราบวกเลยฮะ เรียบร้อยครับผม ไปไปแอร์เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะ ยังได้อยู่ครับ ไปไป เฮ้ยกระสุนเยอะป่ะ โหเซ็ต โอ้มีคนมาเติมเรื่อยๆเลยนะไม่พักเลยนะฮะ
Joy of our yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time. You make friends all along the way
หาแอร์แตกแล้วครับ มาดูกันว่าได้อะไร
to break bread on another day.
โอ้โหเฮ้ย แต่ยังดีนะ ได้ เครื่องกลั่นน้ำมันอยู่นะ
Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright.
แอร์ได้ลูกซองอะ <laughs> เรียกได้ว่าโคตรเกลือนะ
Just look at the big wide world we're living in.
โอ้โห ก็ไม่ค่อยมีคนเขาอยากจะเอากันนะครับ แอร์แรกนะ
Yeah,
ผมก็มายิงสนุกๆนะครับ
just keep running until you discover it.
กำลังจะกลับอยู่แล้วนะครับ
Yeah,
ได้ยินเสียงคนยิงปืนอีกข้างใน
you'll be amazed at how far we can go.
<laughs> เลยต้องวก กลับมานะ
So what are we waiting
แอร์นะอยู่ข้างหน้าเลยนะ นี่ไงนี่ไง ขวามือ เอาเรียบร้อย แตกไปฮะ เฮ้ย damage bug ว่ะ เป็นอะไรวะเนี่ย
Can't be wasting my time. See tonight, have a way of waking up, dirty mind. No one ever get enough, but we will try everything to get it right.
เฮ้ยผมผมจะยิง damage bug ว่ะทุกคน เป็นอะไรวะเนี่ย
Look at the big wide
แล้วเขายิงผมได้เนี่ยเนี่ยดูดิ แล้วเขายิงผมได้นะ ยิงผมเข้า แต่ผมยิงเขา damage bug คืออะไรวะ
running until I discover it.
เนี่ยต้องกลับแล้วฮะ damage bug นี้ไม่ไหวฮะ
I know I've got
เฮ้ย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 มีคนยิงตูดว่ะ เรียบร้อยครับผม แตกไป มีปะไปไปก่อนเลยหนึ่งตัว เฮ้ย เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับผม เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผม แตกไป แคน พี อาร์ โอ นะ แคนโปรนะ รู้สึกว่าแคนนี้จะมีโปรนะครับ เพราะว่าเจอมาหลายเซิร์ฟมากเลยกับแคนเนี่ย ยิงสู้ไม่ไหวก็โปรแบกนะ เอ้าเพื่อนโดน เฮ้ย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 กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว แคนโปร กูว่าแล้ว โอ้โห ดูมันดิ ไอ้เหี้ยเห็นแต่ปลายปืน โอ้โห เกินไปนะ ไปแล้ว วิ่งแล้ว เออ ไม่ไหวฮะ ไอ้แคนกระหลงโกงเอ้ย ไอ้แคนเซกระปะหลุย นี่ต้องรายงานนะผม แคนนกควย เขาเล่นกันสนุกสนุก เอาโปรมาแบก โอ้โห อุตส่าห์ยิงได้ เสียดายว่ะเพื่อน ทั้งสโคปทั้งอะไรนะ เบื่อว่ะ ฝีมือไม่มีนะครับ ทั้งตัวมีแต่ขี้กาก จบกันของที่เรายิงมานะ <laughs> นี่นะครับ ห้าวไม่กลับครับผม แตกไป ไม่เป็นไรนะ หาใหม่ครับ เฮ้ย เอาวะ X Video เอาวะ เอาครับ เลือดก็ไม่ปั๊มครับผม มาดูกันนะผม หนังหินตัวหนึ่งนะ เห็นปะวะ ไม่เห็นวะ อุ้ยเข้าหัวยี่สิบสี่นะ มาดิ อุ้ย โอ้โห เรียบร้อยล้มครับ สู้ๆเพื่อน เอาวะ ตังบอกมาแล้ววะ เรียบร้อยครับผม ไปครับลุยครับเหลือตัวสุดท้ายครับผม หลังหินนะ อ้อมคนละฝั่งไปเลย เรียบร้อย แตกครับผม อุ้ยโอ้โหหัวเหล็กว่ะหัวเหล็กรองเท้าเหล็กว่ะ
It's the joy of the first steps of a child.
ไปครับต้องกลับแล้วฮะของเต็มมาก
It's the joy of your great grandmother's smile.
ตอนนี้พวกผมก็มาเรือกันนะครับแล้วก็มีแคนโปรนะครับเขาคุมเรืออยู่นะ ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นเขาโดนบอททหารยิงตายนะครับ ว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะบินไปนะ ไม่รู้จะรอดเปล่า ก็มีกันหลายตัวอยู่นะ สามสี่ตัวอยู่นะ เฮ้ยอยู่ในคอนเทนเนอร์ตัวหนึ่ง โอ้เห็นผมแล้วด้วย อือหือตายแน่เอ้ยสายอีกตัวหนึ่งเกินไปเปล่าเพื่อน ลงน้ำเลยฮะ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเปล่าใจเย็นเปล่าล่ะ ขอล้างนอกได้เปล่าล่ะ ผมขึ้นตรงนี้ก่อนฮะ เพื่อนผมก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะว่ายน้ำมาอยู่เหมือนกันโดนยิงอยู่นะ โอ้โหรอดไหมเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนนะว่ายน้ำมาเนี่ย ไปแตกไป ยิงเสร็จลงน้ำครับผม เขาอยู่บนเรือเขาได้เปรียบนะ เฮ้ยโอ้โหมีกึ่งเคาะมาด้วยฮะ เอาไงดีวะเนี่ย นี่ฮะนั่งอยู่ตรงบันไดเลยครับผมคือผมขึ้นไปนี่ ผมโดนแน่ๆเลยฮะ เอาไงดี ปั๊มยาก่อนแล้วกัน โอ้ย ขึ้นยากครับผมเขาคุมเรือไปแล้วฮะ ผมมากันสองคนด้วยดิ โหคุมแจเลยฮะ โอ้โหยิงไม่ได้ด้วย อุ้ย ไปครับบินไปเลย เหมือนจะไม่เห็นนะ เหมือนจะไม่เห็นนะ เหมือนจะรอดนะพันยาก่อนเลยฮะ เอาเสร็จดิปล่อยผมขึ้นมาได้อย่างนี้เสร็จดิ ไปก่อนเลยหนึ่งตัวเรียบร้อยครับผมน็อกไป มีมาอีกสองตัว เจ็บไปดิ เอาวัดเหรอวัดเหรอวัด วัดก็น็อกไปดิครับวัดก็น็อกไปดิครับ ปั๊มยาครับ <laughs> เขาเหลืออีกตัวหนึ่งครับผม อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิอ่ะตอนนี้เอ่อเพื่อนผมก็ น่าจะขึ้นมาได้นะ น่าจะรอให้เขาขึ้นมาได้ละ อ้าวชุบอยู่ รอไปฮะ เอาไม่โดนลูกซองเหรอ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ อ้าวเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นนะผมขึ้นไม่ได้แน่นอน น็อกไปครับผมน็อกไป เฮ้ยบนคอน ไม่ได้ปะ แตกไปครับผมแตกไป เฮ้ยชุบ เกินไปเปล่า แตกไปครับผมแตกไปแตกไปชุบหรอ เนี่ยวันหลังอย่าเอาโปรมาแบกถ้าไม่มีโปรมันก็จะประมาณนี้ครับน้องๆเออถ้าไม่มีโปรแบกก็จะประมาณนี้ครับน้องๆเออ เล่นดีๆไม่ชอบ ก็ถึงว่านะเขาถึงเอาโปรมานะ เพราะฝีมือเขาไม่มีไง เออ เนี่ยพวกกระจอกมันชอบเล่นกันนะทุกคน พวกโปงพวกโปรอะไรเงี้ยเออ แล้วผมก็ชนะไปนะแฟนนี้น่าจะไม่มีมาเติมอุ้ย เออโอ้โหเหล็กโอเค โห มันฟาร์มมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไฟนี้ผมก็ถือว่าผมชนะแบบขาดลอยนะครับ อ่าสามต่อสองนะเออ ไม่ถือว่าลุมนะครับ ก็ถือว่าได้ของมาเยอะพอสมควรแล้วก็ได้เหล็กมาเป็นแถวเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ได้เซตได้อะไรมาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรือเราจะได้อะไรนะ จะเกลือเหมือนแอร์หรือเปล่านะ อ่า ก็ได้เวลานะฮะ สาม สอง หนึ่ง ดูกัน เฮ้ย ป้อมปืน ป้อมไอเคครับผม เฮ้ย รองเท้าไทเทครับผม เฮ้ย ไปเล่นไปนะ ก็ไม่ถือว่าเกลือนะครับ ได้ป้อมไอเคมานะ ก็ไม่ต้องไปแลกเทรดโซแล้วนะ เออ แล้วก็ได้ในส่วนของ อ่า รองเท้าไทเทมาด้วยนะ ก็มีของชิงแอร์แล้วแหละนะ พรุ่งนี้เจอกันครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอีกคลิปนึงนะ สำหรับวันนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอฝากไว้อีกเรื่องนะครับ ก็ยังรับคนเข้าแคนอยู่นะครับ ใครที่สนใจเข้าแคนนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับ ก็กดเข้ามาคุยกันได้นะ รบกวนขออายุมากกว่า สิบแปด ปีนะครับ แล้วก็ขอคนที่มีเวลาเล่นนิดนึงนะ อ่า ส่วนใหญ่พวกผมจะลงกันตอนเที่ยงนะครับ เซิร์ฟข้าง เซิร์ฟเลือดมาตรฐานแล้วแต่วันนะ แล้วแต่จะเล่นนะ ก็เดี๋ยวพาลงนะครับผม ใครที่ชอบเล่นต้นเกมนะครับ เล่นต้นเกมสนุกสนุกนะ เออ ก็มาเข้าแคนผมได้นะครับ ขอคนมีเวลา มีเวลาเฝ้าบ้านด้วยนะ เออ ก็ไปแล้วครับ ฝากไว้แค่นี้แหละ